ไปเลยนะตอนนี้ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวจะเหยียบไม่จม ตอนนี้ร้อยเจ็ด ร้อยหก ร้อยหกสิบ นี่นะ ร้อยเจ็ดแล้ว นะครับ ร้อยแปดสิบไอ้ถึงแล้วครับร้อยแปดสิบ เนี่ยนิ่งเลยนะร้อยแปดสิบ ไปต่อได้อีกนะแต่ว่ารถข้างหน้าขวางอยู่ นะครับ เรา ต้องเบา นะฮะถือว่า ผ่านนะฮะสำหรับหน้า หน้าปรับไปที่หกก็ใช้ได้นะนุ่มข้างหลังรีบาวปรับเลขสี่ นุ่มดีนะครับอันนี้ test เลยนะถนนโล่งๆร้อยแปดสิบยังไปได้นะครับ สบายนิ่งเลยนะครับ Profender นะฮะ นะ นิ่งจริงนะครับ